ประเทศอังกฤษเนี่ยใช้กระดาษห่อของขวัญความยาวนะคะพันรอบโลกได้ 9 รอบเลยทีเดียว
คุณทับทิมคะ Green Gifting คืออะไรเหรอคะ แล้วทำไมเราถึงต้องทำเหรอคะ
Green Gifting มันมาจากปัญหาขยะก่อนตอนแรกค่ะ เขายกตัวอย่างว่าประเทศอังกฤษเนี่ยใช้กระดาษห่อของขวัญมากถึงความยาวนะคะ รวมกันแล้ว 360,000 กิโลเมตร ใช้ความยาวเนี่ยเป็นพันรอบโลกได้ 9 รอบเลยทีเดียว จริงๆ เรื่องปัญหาของขยะเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆ เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดคอนเซปต์ Green Gifting ขึ้นมา คือการลดใช้กระดาษห่อของขวัญ ไปใช้สิ่งที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ คือไอเดียง่ายๆนะคะ ก็อย่างเช่น ใช้ถุงผ้าใช้ถุงหูรูดทำให้แบบเหมือนมันสามารถเอากลับมาใช้ซ้ำได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะใช้ตัวผ้าเช็ดหน้า แล้วก็เอาริบบิ้นมาผูก คล้ายๆกับเวลาที่ญี่ปุ่นเขาห่อกล่องข้าวค่ะ มันก็จะมีความแบบน่ารักอยู่
Wow.
แล้วก็ยังมีอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ซึ่งน้ำทิมจะขอมาแอบขายของนิดนึง ก็คือตัวกล่องพิมพ์ลายนั่นเอง กล่องพิมพ์ลายเนี่ยคือเราจะผลิตออกมาให้พอดีกับช่วงเทศกาลนะคะ มันก็จะเป็นกล่องที่รักโลก เพราะว่ามันเป็นกล่องที่ทำจากกระดาษรีไซเคิลนะคะ แล้วก็ตัวลายเนี่ยก็จะค่อนข้างน่ารักนะคะ ออกแบบให้พอเหมาะพอเจาะกับช่วงเทศกาลเช่นกัน อันนี้ก็คือไม่ต้องใช้กระดาษห่อสินค้าเลยช่วยลดขยะค่ะ